หลายๆคนอาจจะแปลกตานะครับว่าวันนี้เราสองคนมาอยู่ข้างนอกหรืออะไรอาจจะเป็นรายการใหม่หรืออะไร
รายการชวนชิมหรืออะไรไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่นะฮะอันนี้นะฮะก็คือ What the Food Around the World ตัวย่อยนะ
อร่อย
ก็คือมาในธีมของอันเดิมที่เทปที่แล้วเราทำเป็น
เราทำอาหารอินเดีย
อาหารอินเดียเราจะมาเรียนรู้ว่าการที่เราทำวันนั้นน่ะ มันถูกอยู่แล้วแต่ว่าถูกกว่านี้เป็นยังไง
มึงก็ไม่ยอมผิดเลยพี่
วันนี้นะครับที่เราพาทุกคนมาตรงนี้นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันมีอีกสองบ้านที่ทำผิด
ครับ เอา
อ๋อบ้านเราด้วยเหรอ
อ่ะไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ร้านอาหาร
โอเค เอารามาฮันเอาราฮามานนะนึกว่าจะไม่แก้เออ
เอาราฮามันเออไปครับผมครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเชฟนะครับผมที่มีชื่อว่า
เชฟอับดุลรูฟนะครับผมนี่
นะขอเสียงตบมือนะฮะตรงปกไหม
นี่นี่ต้องปกไหมมาแล้วไม่ต้องงงนะไม่ได้ใส่เสื้อเชฟแต่เขากอดอกตลอดเวลานะครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้คือเป็นเชฟแล้วเป็นเจ้าของร้านที่นี่ด้วยนะครับผม
เชฟ วันนี้ขออนุญาตเป็นสิทธิ์ของการทำแป้งนาน
เคยเห็นไหมทำแบบไหนอาหารเออแป้งนานแบบไหนไหม
อ่า
เคยเห็นแต่ YouTube มาครับแต่ไม่เคยสัมผัสแบบประสบการณ์จริงๆแบบ
อ้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สอนให้ได้ไม่มีปัญหาไม่
โอ้
อ่า
ต้องเสียตังค์ด้วยนะ
เอาให้ความโอ้โห
อ่ะ
เชฟขอบคุณครับเชฟ
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านเต็มไปด้วยคนเลยนะฮะไม่ได้มากินนะมาขอสูตรแล้วผมไปทำเอ่อแกงขาแกะมาซาล่าอินเดีย
พูด
โอ้โห
มันมันไม่มันไม่สวยแบบเนี้ยที่กินอ่ะ
ไม่จริงๆนะวิธีการอาหารอินเดียใช่ไหมเวลาเทๆใช่ไหมต้องมีอุปกรณ์เทๆ
ครับผม ใช
เวลาไม่มี
่
อ๋อ
อุปกรณ์ใช่ไหมทำไม่ได้
มันก็เป็นของปลอมเป็นอาหาร
อ๋อ อ่า
เข้าใจไหมอ่าวันนี้ก็ทำให้เมนู
อินเดียปลอม อ่ามีอะไรบ้าง
ก็ แป้งนาน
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 แล้วก็ทำให้ชูนี่กระบาบใช่ไหมที่ทำเมนูทำให้เมนูน้ำนะ
เบ็ด
อ่าน้ำน้ำใช่ไหมไอ
น้ำ น้ำปั่นน้ำปั่น
น้ำปันอินเดีย
อ่าโอ้
อ่า
อินเดียเทๆนะ
อินเดียกินจริงๆมี
อ่า
เออ
มีชักไหมมีต้องชักไหมเชฟ
โอเคเดี๋ยวจะชักให้ได้
เฮ้ยเชฟชักให้ดูเลยอะโอ้โหไม่ใช่
เอออะไรครับ
ไม่อยากชักแบบนี้นะ
ชักอ๋อ อ่าโอเคงั้นไปเราไปเริ่มกันก่อนที่ลูกค้าจะเข้าเต็มและเชฟก็จะเกลียดขี้หน้าเรานะ
ไม่ตอนนี้ กล้องไหม้ไปแล้วครับข้างในอ่ะ
โอเคโอเค
กล้องอยู่ในหม้อนานแล้ว
ไปครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการทำแป้งนานที่ถูกต้องนะครับมันเป็นยังไงนี่เลยตอนแรกนะครับนี่เชฟทำดูไว้แล้ว
อ่า
เอาเอาจับแบบนี้
จับดิ
อ่าโอเคจับน้องให้มันเป็นกลมๆ
ไม่จับนี้เอามือดันนะดันข้างล่าง
เอาเอาทำไง
แล้วก็โป๊ะไปแบบนี้เลยใช่ไหมเชฟโอเค
ใช่
แล้วก็เอาวิธีการทำให้เจมอนกัน ใช่
อ่าแล้วก็โรยแป้งนวลอ่าแปะแป้งนวลเลยแปะ
อย่างเงี้ยฮะ
เบาๆหน่อย
โอเคโอเคโทษครับโทษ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 
เชฟ
จับนี่นะ
ได้ครับเชฟอืม โอ้โอ้มันจะเป็นแผ่นยาวๆไม่ต้องกลมใช่ไหมครับเชฟ
อ่าแต่อันนี้อันนี้อันนี้คือถ้าถ้าเป็นยาวๆเป็นกาลิกนานใช่ไหม
ไม่ต้องกลมเอ็นี่ก็ทำแล้ว นากาลิกนะ
อ๋อ
อ่าแล้ว
ครับผม
ทำไมใหญ่ใหญ่
มีมีมีแป้งนานแล้วมีแป้งเร็วไหมฮะ อ๋อ
อ้าว
เร็ว
ฟันร่วงแล้วอยากอยากอยากเอาหน้าลงไปจุ่มไฟป่ะ
ได้หนึ่งฮาว่ะได้หนึ่งฮา เชฟเข้าใจป่ะโอเค
เรากระเทียมใช่ไหม
ครับผม
อ่า
แปะ
อืมอ่าอ่า
รูปเลย ผักชีใช่ไหม
แล้วก็ใช้
แล้วก็โรยแป้งลงไป
นวลแป้งไป
แป้งนิด
นิดนึง
สักหน่อย
หน่อยนะ
อ่าใช่ครับเชฟ
เอาโรตีนี่ใช้นี่
อู้
ดูดูทุกคนดูอ่ะกล้องเอาไหมกล้องมาไหม
คนดูนะฮะอันนี้เรื่องใหญ่ครับโอเคอ่ะฮะเชฟใจคอเชฟจะไม่บอกผมหน่อยเหรอว่าต้องทำมือไงฮะอ่าได้ครับเชฟ
เอาทำใช่ไหม
ครับ
เอาแบบนี้
อ่าแปะเฉย
ไม่ถ้ามึงกลัวมึงเอา
ใหญ่ไป
มึงเอา
ๆร้อนมาก ได้ได้ไม่เป็นไรครับเชฟ
ทำได้ชานนท์นี่คือเขาเป็นเซียนเรื่องแป้งนานครับ
มึงก็โยนเรื่องแย่ๆให้กูตลอดมือมงมือไม่
เอาครับทุกคนนะคิดว่าชานนท์จะทำได้ไหมถ้า
เบาๆนะเบาๆ
เบาๆ
ทำได้กด
เบาๆ
นะครับเชฟเบาๆนะฮะ
หนึ่งนะฮะถ้าทำไม่ได้กดสองนะ
เบาๆนะพี่เก็บ เร็วๆนะ
เฮ้ยเอาไปเว้ย
โอเคโอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว
เชฟเชฟ
จับยาก
ผมไม่ล้อเล่นแต่มันร้อนชิบหายนี่ไม่พี่ดูมือ พี่มันร้อนจริงผมไม่ได้จกตา
แล้วโอ่งนี้คือต้องเอามาจากอินเดียเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอ่งราชบุรีไม่ได้ใช่ไหม
เชฟครับ
อะไรบุรีได้ครับ
ได้เหมือนกันเหรอ
อกอก
น้ำนะอิวทำนะนี่จับนี่นะเวลาวิธีการใช่ไหมข้างในใช่ไหมเอาแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็เอาจับข้างบน
อ่า อ๋อแล้วก็เอานี้เกี่ยวขึ้นมาเฮ้ยเชฟสุกแล้วเหรอ
เร็วๆสุกแล้วจะไหม้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวช่วย
เจาะมันใช่ไหมเจาะมันใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
เออ
จับไหม
เฮ้
โอ้โห
ย
โอเคเก่งนะ
ทา
อ๋
ตาเลยนะ
ไป
อ
ทาเลยอ่ะชิมเลย
โอเคแล้ว
คือให้ผมกินอย่างนี้เหรอเชฟ
เอาได้ครับได้ชอบแบบไหน
เอาได้โอเค อืม
มึงกินเหมือนปลวกอ่ะ
โอเคไหม
โคตรอร่อย
ครับ
อืม
ไม่ต้องไป
เชฟครับไฟข้างในนี่มันร้อนมากเลยอ่ะ
มากอร่อยมาก อร่อยมาก
ใช่เนี่ยห้าร้อย
ห้าร้อยองศา เชฟเชฟ
ก็โดนมีเยอะมากเหมือนกันก็จะ
ไม่ก็บอกไปว่าเนี่ยแขนเทียม
โดนกันเหมือนกันนะ
เอ้ยไม่ใช่ต่อไปเมนูทำให้
ไม่ใช่มือจริงขอบคุณ
ต่อไปนะครับเคบับนะครับโดยปกติแล้วของคนไทยจะเข้าใจว่าจะเป็นในตัวที่เราเสียบไม้แล้วเป็นหมุนๆนะที่เสียบไม้จนเป็นแบบเยอะๆแล้วก็สไลด์เอาเดี๋ยวเรามาดูว่าเคบับจริงๆแล้วเป็นยังไงอันนี้นะครับคือเคบับนะครับที่
กระบับ นี่กระบับใช่ไหม
original เลย
ใช่ original นี่
เราปั้นนะครับ เอา
ไม้เสียบข้างใน
ขนาดเล็กใหญ่นี่มีผลไหมครับเชฟ
นี่ก็ทำให้วิธีการใหญ่เลย
ให้มันยาวขึ้นอ๋อจากเข้าไปให้มันเป็นล็อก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 เวลามันหั่นกินก็จะง่ายขึ้นใช่ไหม
อืม วางไปแบบนี้เลยใช่ไหมครับเชฟ
อ๋อต้องดูตลอดนะอันนี้
เพราะว่า ตลอดใช่ไหมเวลา
แล้วแล้วเชฟงงไหมเวลาเจอที่ไทยเจอเคบับแบบ roll อะ ว่าอันนั้นอันนั้นนี่คือจริงๆเขาเรียกชวาม่าใช่ไหม
ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ชอมาใช่
ชวาม่าอ่า
อ่า
เลยก็จะไหมกับ
อ๋อ
เฮ้ย
อันนี้สุกแล้วก็จะไหม
วันนี้สุกแล้วเหรอครับอืม
โอเค
เฮ้ยมันสุกเร็วมากเลยอะเชฟบอกว่าจริงๆอะเอ่ออาหารอันเนี้ยคือเป็น
เฮ้ยโอ้ย
original มาจากเอ่อ Arabic ใช่ไหม
อินเดียใช่
Arabic style แต่ว่าของเชฟอะจะใส่ spice ของอินเดียของบังกลาเทศเข้าไปคือเมล็ดไอ้เครื่องเทศอะเยาวพันนีครับคืออะไรอะไอ้
เชฟงงเลยชื่อภาษาอังกฤษอะไรวะเอเจไอเจวงอะไรสักอย่างฮะ
มันชื่ออะไรวะ สั อาจูไวน์
อาจวย
อาจูไวน์
อาจวย
มันเป็นยาใช่ไหม
ยาก็จะไหมเวลาเช็คได้ก็จะไหมอาหารใช่ไหม
มันเช็คใช่ไหม
เวลาสุกไม่สุกก็จะไหม
อ๋อเปิดดูอ๋อนี่ยังไม่สุกใช่ไหมข้างในเหลือ
โอ้
ใช่ยังไม่สุก
อีกนิดนึงแต่เชฟอยู่ไทยมากี่ปีครับเนี่ย
สิบสองปี
สิบสองปีแต่พูดไทยเก่งมากนะ
โอ้โหคุณไม่รู้เรื่องเนี่ยเวลา
ใช่ครับ
รู้เรื่อง
รู้ละ
ใช่เชฟพูดเก่งกับผมเลยอะ
แล้วเชฟพูด Arabic ด้วยไหมครับหรือว่า
อา อาจวยได้กะละมากะลิมาอา रबी
Arabic มาสลามาชูครานได้สิ
โอ้มาชาอัลลอฮ์เก่งมากนะ
มาชาลา
กูกลับแล้ววันนี้กูไม่ไม่มีบทอะไรเลยวะฟังใครไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไม่ได้
มาฟีมุชกิลา
มาฟีมุชกิลครับ
มาฟีมุชกิลา
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
no problem my friend
อ๋อ
แล้วแล้วเวลาได้เสร็จปุ๊บทำไงต่อ
แล้วก็ เอาเอาแบบนี้ ออกมานิดนึง
อืม
แล้วมันจะออกไงอ่ะ
ก็จับ
ฮะ
เฮ้ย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 
จริงจังวะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามือเทียมมือจริงอะขาดไปแล้วเนี่ย
ชึบ ชึบชึบ อันนี้มึงทำเลย ขาดมาแล้วเนี่ย อ่า
อ่า โอ้โหโอ้ก็ร้อนอยู่
สุดยอดฮะเออ เด็ดปุ๊บใช่ไหม
เอากินกินแบบนี้ได้
อืม
อ๋อกินแล้วค่อยกินแป้งตามเหรอ
ไม่เป็นไรกินแบบนี้ก็ได้
อยากอยากจะบอกว่ามันมันไม่เหมือนเคบับที่เคยกินตามข้าวสารหรือว่าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถ้าเปรียบเป็นไทยมันคล้ายๆแจงร้อนอยู่นะพี่ว่าไหม
ใช่ อืมใช่คล้าย
เป็นแจงร้อนผสมกับไอ้แหนมเนืองอะ
ไปเดี๋ยวเราไปทำแกงกันต่อดีกว่าเชฟบอกว่าเร็วๆหน่อยเถอะเดี๋ยวลูกค้าจะเต็มร้าน
ไปเชฟ
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่อีกครัวหนึ่งนะครับผม
ก็ตอนนี้ตอนนี้ อ่า tandoori chicken butter masala
อ๋อวันนี้ทำ special ให้เลยใช่ไหมเป็น tandoori butter chicken ใช่ไหม
อ่า masala ใช่
มาซาล่า
แล้วแล้วอันนี้อยู่ในเมนูของทางร้านด้วยไหมครับเชฟไม่มีอันนี้เป็นเมนู
ไม่มี
special นะครับเชฟทำมาให้เลย
พี่เจนนี่ฮะอันนี้คือทันดูรีที่ถูกต้องนะฮะ
นี่ นี่โอ้โห
ของ ของพี่เจนนี่ทำเป็นอะไรนะมีนบุรี
ไอ้มีนบุรีไก่ย่างมีนบุรีนี่นี่เป็นไก่ย่างมีนบุรี
มีนบุรี โอเคครับหั่น drumstick
นี่เลยอ่า
แยกเลย
อา
โอ้โห่
โอเค
โอเคเสร็จปุ๊บอ่ะ
ครับผมไฟแรงเลยใช่ไหมครับเชฟ
ไปเลยไฟก็อินเดียก็ใส่ไฟเลย
ไฟแรงเลยนะฮะ
อ่ะอันนี้คือกีครับกี
ใช่ครับ
กีอ๋อนี่คือกีที่เราใช้กัน
ใช่
ใช้เลยนะ
โอเค
เชฟครับขอความรู้เพิ่มนิดนึงกีนี่มันคือเหมือนเนยไหมครับหรือว่ามัน
ใช่ครับเนยเรียกอินเดียเขาก็มาลาย
อ่า
มาลาย
ครับผม
มาลัย
มาลายก็เรียกภาษาอังกฤษก็ครีม
อ๋อ
ครีมอ่ะใช่
อ๋
ครีมมาจากนม
ต้มนม
ออ๋อ
ใช่
เข้าใจไหมอันนี้ก็มันมันที่นม
ครับผม ครับเชฟ
เข้าใจไหมเรียกนม
ครับโอ้โห
แล้วนมก็เอาไปทำเป็นชีสอีกใช่ไหม
อ่าโอ้โหความรู้
ใช่ครับ นี่เชฟนะ
ใส่ยี่หร่านิดนึง
อ่า
ยี่หร่า
โอเค
ยี่หร่านะครับผม
ยี่หร่านี่
ตามด้วย
อันนี้เครื่องเทศอินเดียเราทำให้ใช่ไหมที่แกงให้ที่เครื่องใช่ไหม butter chicken เรียบร้อยแล้ว
ครับผม โอเคเราก็ใส่ตัวเกรวี่ลงไป
โอ้
ว้าว
อ่า
ใส่เลย
ใส่ไก่ลงมาเลยนะครับผม
โอเค เสร็จแล้วฮะ
น่าเสร็จแล้ว
ฮะฮะฮะเสร็จแล้วฮะ โอเค
ให้ลองชิมก่อนนะชอบเผ็ดไหมอะไรไหม
อืม
อร่อยละ
อร่อยแล้ว
แล้วผมอยากรู้ว่าเครื่องปรุงหมายถึงว่าเครื่องปรุงของอาหารอินเดียมันส่วนมากเขาใช้อะไรแค่เกลือแค่อะไรพวกพริก
อร่อยสัตว์
โอ้โหมีหลายอย่างนะอันนี้ก็มีใช้ประมาณห้าสิบตัวเครื่องเทศนะมีพริกมีสามสี่แบบนะเข้าใจไหมพริกมีแล้วก็ใส่ให้จริงๆ
แค่นั้นเหรอ เหรอ โอ้ใช่ใช่ อ่ะแล้วก็โรย
โอ้อ่
นะ
ว้าว
าโรย cooking cream นะฮะ
ตอนนี้นะถึงเวลาชิมแล้วนะครับผม
อ่า
อืม
เข้มข้น
อืมอร่อยมากแล้วไก่ก็มีรสชาติอยู่แล้วด้วย
อืมอืม ใช่มันเหมือน เหมือนกินไก่ย่างกับพวกแกงครีมอะไรเงี้ยเออ
เออ ก็คืออันนี้คือเขาก็กินกับแป้งนานได้ใช่ไหมกินกับข้าวเป็นเป็น
แป้งน้ำได้แป้งข้าวได้ครับ
basmati rice
ใช่
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาอยู่กับ station น้ำกับเชฟคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่กอดอกละ
นะ
<laughs> แต่ยังโสดอยู่น่า
อ่าแต่ยังโสดอยู่นะครับอันนี้
สนใจนะฮะนี่นะฮะ ไอ จี ของเชฟนะฮะขึ้นตรงนี้เลย
นี่
ในส่วนของน้ำคือ
ใช่อ่านมเปรี้ยวปั่นและซอนลัสซี่
นมเปรี้ยวปั่น
มันชื่อว่าอะไรขอชัดๆอีกทีครับเชฟ
ซอนลัสซี่
Salted Lassi
ก็อินเดียก็ลัสซี่
ลักซี่ ลาซี่
Lassi
โอเคนะ
แป๊บนึงนะฮะ
น่าจะ Tinder
ไม่ใช่ทุย
โอเคยูใช้ใช่ไหมถามนี้นะมี
ครับ
อ่ะ
น้ำแข็งนะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งครับ
ตักมาเลยหนู
โอเคพอแล้วไม่ได้ใส่ใช่ไหมเกลือ
อ่า
ใส่เกลือ
เกลือ
ใช้เกลืออะไรก็ได้ได้หมด
แก้วนะสำหรับสองแก้วนี้
พอไหมพอไหมเชฟ
เอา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 ใส่ในวิธีการแค่นี้ครึ่งช้อนแค่นี้
ไม่พอไม่พออีก
อ๋ออ่าอ่า
อ่าโอเคอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จีหลา
ยี่หร่านะครับทุ
ยี่หร่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ยูบอกใช่ไหมอายุนะอายุอันนี้ก็รวมกัน
กคน
อาจวายอาจวาย
อ๋อมันคืออ๋อโอเคครับ
ผสมกันรวมกันก็ใช่
อ่ารวมมากันเป็น
ก็คือเป็นเกลือ
ไหม
อันนี้
ใช่ไหม
โอ้
อ๋อโห
ใส่ช้อนนิดนึง
เยอะกว่าเกลือผมอีกเมื่อกี้
ใส่ของสำหรับคนไทยใช่ไหม
หอมมาก ครับเชฟ
ใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนน้ำโยเกิร์ตน้ำนมเปรี้ยวใช่ไหมเชฟ
อ๋อ อ่า โอ้โหไปไข่เลยนะฮะเออ
ใช่เป็นเขาเรียกเป็น curd เป็น curd
เออ
เอาเปรี้ยวมันนิดนึงใช่ไหมหรือใส่มะนาวนิดนึง
อ่าครับผม
อ่า
อ่
ได้
บีบไปหน่อยช่วยช่วยหน่อย
าได้นิดนึง
ช่วยใช่ไหม
อืมอ๋อได้ครับ
เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ร้านไม่มีพรมนะฮะ
<laughs> เพราะว่ามันหกตลอด มันสูงไปใช่ไหมเชฟมันสูงไปใช่ไหมครับเชฟ
โอเค
คือมึงทำให้ดูส่วนสูงมึงเลยอะเชฟบอกโอเคแค่นี้แหละ เทเลย
กับเมนูที่มีชื่อว่า salted lassi นะครับผมโอ้โห เชฟครับอันนี้สอบถามได้ไหมครับสาเหตุที่แบบต้องชักเพราะว่ามันเพื่อลีลาหรือว่ามันเพื่ออะไร
มีมันเขาจะไม่มากินแล้วก็ข้อมูลให้ที่ครีม
อ๋อให้มันตีใช
อ๋อมันเรียง layer ใช่ไหมอืม
่
อืม
อร่อยกว่าน้ำแตงโมเราเยอะเอาจริง
ใช่อันนี้พอใส่มะนาวแล้วผมรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะคนไทยน่าจะแบบ love เลยอะ
แล้วใส่เกลือก็คืออร่อยเลย
เออใส่เกลือใส่ผง อาจวน
ไปลุยตอนนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่โต๊ะกันนะครับผม เป็นโต๊ะริมป่ะฮะโต๊ะริม
โต๊ะริมให้คุณนนท์เขานั่งคนเดียว
จ้ะ โอเคครับตอนนี้นะครับก็อาหารที่เราได้ไปทำมานะฮะที่เชฟเป็นคนสอนเรานะไม่ว่าจะเป็นเมนู
นี่
นานนะฮะมีเป็นเอ่อ
นานนะฮะ
บา
เป็นเคบับนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นทันดูริ
อ่า
butter chicken นะแล้วก็เครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งก็เป็น
เรานั่นเอง
salted
แล้วสิ
lassi
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่สองคนเชฟใช่ไหมทำให้ที่การอาหารอาหารอินเดียใช่ไหมแกงแพใช่ไหม
ใช่ครับ อาหารอินเดียที่ผมบอกเป็นแกงแกะเออ
ใช่ครับ
แพย่าไหม
ครับใช่
ลองชิมนี่ที่ร้านคาเฟ่ของช่องแบน
สีสวยกว่าเราเยอะเอ้ยชานนท์ที่อยู่ในรถเราเททิ้งนะของเรา
ให้เชฟชิมไหมล่ะ
ไม่เอาอย่าเลย
อย่าเลย และอันนี้ก็เป็นเมนูที่ตอนนี้กำลังฮิตนะฮะคือปานีปุรีอ๋อชานนท์มาถึงอาจจะสั่งปานีเอ้ยปานีอะไรปานีปานีปานีปารัตตาอะไรไม่รู้มันนะ
อ่าใช่ปานิ
อ่าแล้วก็เต้นอย่างนี้เลยครับผมอะไรวะเนี่ย
<laughs> เอามือกดเลยเหรอชอบกินมากเลยมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนข้าวเกรียบของของ
ปะปะดำ
ปะปะดำมีป่ะ
มีอยู่
ผมชอบกินมากเลยอะปะปะดำแล้วก็ใส่ซอสนี่ใช่ไหม
ปะ
นี่ก็ได้นี่ต้องใช้ก็ได้แล้วแต่อยู่
อ่าโอเค
อ๋อ
ใช้
บิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์
มิสมิลาถูกหรือเปล่า
ใช่ถูกครับ
อืม เมื่อย
โอ้ขอบคุณครับเชฟขอบคุณครับ
เอาที่คนอินเดียใช่ไหมเขาก็ใส่ในกินรวมกันเข้าใจไหม
ใช่ฮะ นะ
มิสมิลา
อ๋อชินจาบะชิสโต นอกจากประเทศเหรออร่อยว่ะ
เนื้อแกะโคตรดีนุ่มแบบกำลังดีอ่ะแบบ
โคตรนุ่มอ่ะละมุนแล้วไม่มีกลิ่นอ่ะ
นุ่ม เออน้ำแกงคนคนละเรื่องกับที่เราทำไปเลยอ่ะเชฟ
ครั้งแรกทำใช่ไหมก็เหมือนกันแบบนี้
ส่วนมากก็ได้ทำแค่แรกครั้งเดียวพอแล้วครับ
ใช่ครับเชฟ
นี่
<laughs> นี่นี่นี่ชานนท์ต้องลองนี้
เชฟว่ามันคือเมนูอะไรตรงนี้
นี่ผักผมคอเทจชีสนะ
โอ้ขอบคุณครับเชฟกินกับแป้งนานไหมครับ
ปีไหนก็ได้เอาเปล่าๆก็ได้
อ๋อนิดหน่อยแล้วกันนะเชฟอ่าก่อนผู้ชมนะครับทุกคนล้างมือผมล้างมือกันหมดแล้วนะครับทั้งสามคนนะฮะไม่
ใช่ครับผมพวกเราล้างตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs>
โอเค
เป็นไง
อร่อยมันไม่เหม็นเขียวเว้ยเชฟทำออกมาได้แบบมันเหมือนเป็นซุปชนิดหนึ่งอะคือตอนแรกคิดว่ามันกินยากใช่ไหมเห็นสีอะไรเงี้ยแต่คือมันกินได้แบบไม่ยากมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยอ่าแล้วไอ้ตัวข้าวนี่คือ
อืม
นี่ที่
อะไรครับเชฟ
อันนี้ข้าวบาสมาตินะเขามาจากน้ำข้าวอินเดียนะ
อ่า
อ่า
มันที่มีซาฟราน
อ่
saffron นะ
ใช่ไหมตรงนี้นะ
ามันเลยเป็นแบบนี้นะฮะทุกคน
คือ saffron ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับเชฟ
ครับ
ได้เลย
ครับ
ชิมได้จริงครับได้จริงครับได้จริงครับ
ชิมได้น่ากลัวมาก
ถ้าจะบอกว่าอร่อยจริงๆคนดูจะไม่เชื่อลองมากินเถอะเฮ้ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเครื่องเทศแรงไปเหรอหรือว่าแบบ
ใช่คือหลายคนหลายคนจะมีอคติกับว่าอาหารอินเดียต้องเครื่องเทศเยอะ spice เยอะจนแบบกินไม่ได้แต่จริงๆแล้วคุณต้องลองเปิดใจแล้วคุณต้องลองทานชอบมากครับ
ชอบชอบ
โอเค thank you เชฟขอบคุณนะ
อ่ะอร่อยทุกเมนูไม่จกตาของจริง
อร่อยทุกเมนูฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟอับดุลรูฟด้วยนะครับผมกับร้านอัล ราฮามาน
ห้ามันขอบคุณมากครับเชฟ
ครับผมสำหรับใครที่อยากติดตามมานะก็สามารถมากันได้นะครับเชฟอยู่
ใช่
เชฟอยู่แถวไหนบางรักใช่ไหม
ใช่ใกล้ทางด่วน
นี่ เดินมาเดินมาจะจอดรถเชฟอยู่นี้
อ่าเออ
กอดอก
ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับที่เชฟได้ให้ด้วยมันเป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่อย่างที่บอกคือเชฟบอกว่าเชฟใครอยากเรียนรู้มาเลยเพราะว่าเชฟแบบไม่หวงความรู้ไม่กักอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่พรุ่งนี้คือต่อคิวมาทำอาหารกันนะไม่มากินนะมาทำอาหารโอ้โห
ขอบคุณเชฟอีกรอบครับเดี๋ยววันนี้เราต้องขอปิดรายการไปก่อนนะฮะและที่สำคัญนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะและที่สำคัญเชฟยังโสดนะฮะ
อย่าอย่าเพิ่งไปครับเชฟอย่าเพิ่งไปรออยู่กับผมก่อนเข้าใจลูกค้ามาแล้ว
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาสามคนนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บครับ
ชูกริยาไบ
เรียกว่า
เอ่อสุกริยาไบ
สุกี้อะไรอะสุกี้ยากี้มั้ง
สุ สุกิยาไบ ก็อยากพูดบ้างปะวะ